สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า กันนะคะ จะใช้ไพ่สองสำรับค่ะ เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็เป็นไพ่จักระนะคะ Oracle ค่ะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับวันเดือนเกิดในแต่ละราศี ไปดูที่คอมเมนต์แรกได้นะคะ พินเอาไว้แล้วเรียบร้อย จะดูแบบลัคนาเวลาเกิดหรือว่าดูแบบราศีเดือนเกิดได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นดวงความรักนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนี่ยจะมีดาวตรีเทพนะคะ ดาวใหญ่ๆย้ายถึง สาม ดวงในปีเดียวกัน แล้วก็เดือนเดียวกันอีกต่างหากนะคะ คือเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากมากๆเลยนะ มีผลกับทุกลัคนาราศีแน่นอนนะคะ หลังจากเดือน ห้า เดือนพฤษภาคมนะคะ ผ่านพ้นไป อลิสขอเปิด สิบ ใบเลยนะคะ จะได้มาพูดทีเดียวเลยนะ อืม แล้วดาวราหูเนี่ยจะกลับมาอยู่ในเรือนลัคนาราศีกุมนะคะ ซึ่งเป็นเรือนพันธุของคุณเนี่ยในรอบ สิบแปด ปี แล้วก็เป็นเกษตราธิบดีด้วย โอ้นะคะ มีผลกับชาวพิจิกเนี่ยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่นะคะ เปลี่ยนแปลงเคหสถาน การเพิ่มครอบ อ่า สมาชิกในครอบครัวแบบนี้ได้นะ ทรัพย์สินเงินทองได้เช่นเดียวกัน อืม นะคะ ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การโยกย้ายนะคะ เยอะมากๆเลยเนี่ยไพ่ฟูขึ้นมานะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทางค่ะ ไพ่มูน การเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ การพลัดถิ่นฐาน การคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าการคิดถึงคนรัก แล้วก็เป็นไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย เกี่ยวข้องกับการเดินทางอีกแล้ว ไพ่โลกนะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เพราะฉะนั้นรักทางไกล รักออนไลน์ รักที่มีระยะทางนะคะ จะต่างประเทศไปเลย เป็นคนต่างชาติหรือว่าในประเทศเนี่ย จะค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ย เป็นไพ่ฟูค่ะ เป็นไพ่หมายเลขศูนย์นะคะ ไพ่ใบแรกของสำหรับยิปซี มันมีหลายความหมายนะ บางคนอาจจะได้พบรักเนี่ย จากการเดินทาง คุณอยู่เป็นโสดแบบสวยๆหล่อๆเนี่ย คุณไม่คิดจะมีใครหรอกนะคะ แบบว่ารอได้นะ เออ นะคะ ไพ่ฟูขึ้นมากับไพ่ Hermit ขึ้นมาเนี่ย เป็นคนไม่ได้รีบร้อนกับความรัก อาจจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเนี่ย มากกว่าหนึ่งคน หรือว่าคุณคุยมากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะ เพราะมันมีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมานะคะ แต่คุณก็ยังไม่รีบร้อนเนี่ย อาจจะยังไม่ถูกใจคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้เนี่ย คือความหมายของไพ่ The Fool เลย หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักจากการเดินทางได้นะคะ ไพ่ฟูคือนักเดินทางนะคะ ไพ่แปดไม้เท้าเนี่ย คือไพ่ของการเดินทางอีกในทางกลับกันได้เช่นกันนะ อาจจะมีใครบางคนนะคะ เดินทางเข้ามาหาคุณในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจากการที่คุณเนี่ยมีการเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตเนี่ยไพ่มูนนะคะ คือไพ่ของการละทิ้งถิ่นฐานนะนะคะ คุณอาจจะย้ายบ้านใหม่ เปลี่ยนงานไปอยู่สังคมใหม่ๆนะคะ เจอเพื่อนฝูงใหม่ๆเนี่ยก็คือไพ่สามถ้วยนะคะ เจอเพื่อนใหม่ๆ เพื่อนแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักสำหรับคนที่โสดอยู่ แล้วก็มีการพบรักกันได้เช่นกันนะคะ ส่วนใครนะที่กำลังจะย้ายตามคู่ตามแฟนนะคะ อาจจะไปต่างประเทศไปเลยเนี่ย หรือว่าต้องการย้ายไปอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย มันมีไพ่ขึ้นมาเนี่ยก็คือไพ่มูลค่ะ คือไพ่ของการย้ายถิ่นฐาน คุณอาจจะมีการคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอน หรือว่าคิดถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องถิ่นเดิมที่คุณเคยอยู่นะคะ ไพ่ลักษณะไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็เป็นไพ่สามถ้วย สามถ้วยเนี่ยนะ มันคือไพ่ของการเข้าสังคม ไพ่ของการสังสรรค์ มีงานปาร์ตี้ พบปะเพื่อนฝูงอะไรใหม่ๆนะคะ สำหรับใครเนี่ยที่มีเกณฑ์ที่แบบเป็นพวก extrovert นะ ชอบเข้าปาร์ตี้สังคมอะไรพวกนี้เนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์การได้พบรักได้ หรือว่าเพื่อนเออแนะนำให้คุณรู้จักก็ได้นะ หรือว่าเริ่มต้นเนี่ยจากมิตรภาพแบบความเป็นเพื่อนไปก่อนนะนะคะ แล้วอยู่ดีๆแบบอ่ะเธอก็สวยนี่ ฉันก็หล่อนี่ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ตกหลุมรักกันเฉยเลยนะคะ เป็นแฟนกันนะ เจ็ดถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วยขึ้นมาเนี่ย จริงๆเจ็ดถ้วยมันมีทั้งความหมายดีและไม่ดีนะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกเยอะนะ มีคนเข้ามาจีบคุณเยอะนะคะ หรือว่าคุณคุยกับคนเยอะก็ได้ อันนี้คือความหมายดีนะ เพราะว่าคุณก็เป็นโสดอยู่ไงนะคะ คุณก็มีสิทธิ์จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ย พอไพ่เดอะซันขึ้นมาเนี่ย การได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ แล้วมันมีไพ่เนี่ยของการคบหาดูใจกันเนี่ย ไพ่สองถ้วยนะคะ คือศึกษานิสัยได้ใจคอกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะมีคอมมิตเมนต์ตกลงปรงใจในการแต่งงาน แต่ไพ่การแต่งงานมันยังไม่ขึ้นนะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อีกความหมายหนึ่งขอเตือนนิดนึงนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอรักที่แบบมาเร็วไปเร็วนะ หรือว่าคนที่เข้ามาจีบคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะ แบบคบเผื่อเลือกไปเรื่อยๆนะคะ คุยกับคุณอยู่แล้วก็อาจจะคุยกับคนอื่นไปเรื่อยๆแบบนี้ได้นะคะ เจ็ดถ้วยขึ้นมา แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้าอ่ะโดดเด่นที่สุดเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางโดยเฉพาะเรื่องสายงานนะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของการได้รับการติดต่อการใช้อุปกรณ์สื่อสารรักออนไลน์แบบเนี้ยโดดเด่นนะคะ แปดไม้เท้า ไพ่โลกขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะใครจับได้นะคะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องถิ่นที่อยู่นะคะ โดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศนานๆนะคะ หรือว่าอยู่ถาวรตลอดชีวิตเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติใครมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยคุณกำลังที่จะรอโยกย้ายตามแฟนไปต่างประเทศเนี่ยเกณฑ์ค่อนข้างโดดเด่น แล้วปีหน้านี้เดี๋ยวอลิสดูนะคะ อันนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ สกอร์เปียนนะคะ ดวงการเงินนะคะ ภพการเงินของคุณ ภพ สหัชชะนะคะ แล้วก็ภพเรือนพันธุเนี่ยนะคะ ดาวราหูจะกลับมาสู่เรือนพันธุนะคะ ลัคนาราศีกุม เป็นเกษตราธิบดีในรอบ สิบแปด ปีนะคะ ซึ่งเป็นเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย เรือนพันธุถ้าสมมติว่าดาวราหูไปอยู่ในเรือนนี้เมื่อไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ จะเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การเปลี่ยนถิ่นที่อยู่นะคะ การเปลี่ยนบ้าน การเปลี่ยนเคหสถาน การเพิ่มสมาชิกในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆเลยนะ ไพ่โลกมันเลยขึ้นมาค่ะ หรือว่าเป็นไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรเนี่ยขึ้นมาถึงสองใบเลยนะคะ มันมีไพ่สามถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่โลกเนี่ยไพ่ของการตั้งครรภ์มันขึ้นมา ว่าได้เจอคนรักที่ทำให้เราสุขกายสบายใจนะ เออ มันไม่ใช่ไพ่แต่งงานก็จริงแต่อยู่กันแล้วแบบเกื้อกูลกันนะคะ ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ใบนี้มีชาวกันย์เป็นชาวลัคนาราศีประจำไพ่ พิจิกก็จะจับได้ Hermit เป็นประจำนะคะ Hermit เนี่ยนะคะ เป็นไพ่ของคนโสดที่ไม่ได้รีบร้อนกับความรักหรือว่า โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำงานการหาเงินนะคะ สังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือว่าอยู่กับตัวเองแล้วก็มีความสุขกายสบายใจดีนะ เออ คล้ายๆไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะ ไม่ได้รีบร้อนเกี่ยวกับความรักเลย หรืออีกความหมายหนึ่งที่โดดเด่นนะสำหรับคนโสดนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การพบรักกับชาวต่างชาติข้อแรกนะคะ ข้อที่สองคือคนที่มีอายุต่างกันเยอะๆ Hermit ขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่คือจะบวกลบหนึ่งรอบกันนะนะคะ บวกลบเกิน สิบสอง ปีขึ้นไปแบบนี้นะคะ หรือว่าคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาก่อนก็ได้ คือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาก่อนนะคะ เป็นคนใจเย็น ค่อนข้างจะใจเย็นเลยนะ แล้วก็เป็นไพ่หนึ่งคทานะคะ หนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ จุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต อย่างที่คุณไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าการที่คุณได้พบรักกับใครบางคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะได้พบงานใหม่ ได้พบเพื่อนฝูงใหม่สังคมใหม่ๆ อย่างที่คุณน่ะไม่เคยรู้จักมาก่อน หรือว่าถิ่นที่อยู่ใหม่ๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ มันคือโอกาสนะนะ หมายเลขหนึ่งนะคะ คือจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ แล้วก็เป็นไพ่ The Sun นะคะ คุณได้ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมาถึงสองใบ ชาวพิจิก ปีหน้านะคะ ปีหน้าอีกแล้วนะคะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยแหละนะ อลิสได้เปิดไพ่ภาพรวมเอาไว้แล้วนะคะ การงานการเงินความรักเรื่องทั่วๆไปเนี่ย ชาวพิจิกติดในหนึ่ง หนึ่งในสามลัคนาราศีนะคะ ที่เปิดมาแล้วแบบดวงปังมากๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีกุมมีพิจิกแล้วก็มีมิถุนนะคะ The Sun ขึ้นมาจริงๆมันได้ทุกด้านนะ ทั้งการงานการเงินความรักนะคะ แสงสว่างของชีวิตนะคะ เป็นไพ่ของความสำเร็จค่ะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ชีวิตที่ถูกเติมเต็มด้วยความรักนะคะ คุณจะมีชีวิตชีวาขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ มี passion มีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง ถ้าก่อนหน้านี้ชีวิตมันเงียบเหงาเศร้าส้อยหรือว่าเหงาหงอยอะไรแบบนี้นะคะ มันคือความหมายนี้เลย หรือว่าสำหรับคนที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะนะคะ แล้วคุณไม่แน่ใจใน status นะ เออ ตอนนี้ฉันเป็นอะไรกับคุณแบบเนี้ยนะ มันจะมี commitment อะไรบางอย่างนะคะ คือไพ่ The Sun มันขึ้นมา หรือแม้กระทั่งคนโสดนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอเนื้อคู่ที่มาเติมเต็มชีวิตเนี่ย ถึงสองใบขึ้นมาเลยนะ ก็คือไพ่โลกกับไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ใบนี้ แล้วก็เป็นไพ่สองถ้วยค่ะสองถ้วยเนี่ยคือการที่คุณได้พบเจอคนรักที่ตรงสเปคนะคะ ตรงกับสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้นะนะคะ อาจจะเข้ามาแล้วมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ ถ้วยคือความรักแล้วก็เนี่ยมีคนสองคนมายื่นถ้วยให้กับกันและกัน ก็คือยื่นความรักค่ะ แต่ต้องระวังถ้าสมมติคุยคุณคุยกับคนหลายคนนะ หนึ่งในนั้นเนี่ยน่าจะเป็นตัวจริงของคุณ เมื่ออย่างนั้นไพ่เดอะซันเนี่ยมันจะไม่ขึ้นมาเพื่อนๆกับไพ่โลกนะคะ แต่ก็จะมีคนเข้ามาแล้วก็แบบมาเร็วไปเร็วแบบนี้นะคะนะอลิสขอไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ เป็นไพ่ทาโร่เช่นเดียวกันให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ขอห้าใบเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle สำรับสุดท้ายกันนะคะ เป็นไพ่หกอ่าหกไม้เท้าขึ้นมานะคะอืมแล้วก็ไพ่สองไม้เท้าค่ะ ไพ่ King of Cups นะคะ สามถ้วยขึ้นมาถึงสองสำรับเลยเพื่อนๆนะคะแล้วคุณได้คิงถือถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะคิงถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยคือการได้พบผู้ใหญ่ใจดีนะคะหรือว่าอายุเท่ากันก็ได้นะนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความคิดความอ่านหรือว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวคำพูดคำจาเนี่ยจะดูดูภูมิฐานนะคะดูมีอายุมากกว่าอายุจริงของเขาเนี่ยคือความหมายของคิงถือถ้วยขึ้นมาเลยเป็นคนใจเย็นเนี่ยใจเย็นแบบ Hermit ขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ลักษณะเด่นของคิงถือถ้วยนะนะคือเป็นที่ปรึกษาที่ดีค่ะมีวุฒิทางอารมณ์มากๆเนี่ยเป็นคนฉลาดเป็นคนสุขุมอาจจะเป็นคนพูดน้อยนะหรือว่าใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะเป็นคนโอบอ้อมอารีเป็นคนที่อนุเคราะห์ก็ได้ค่ะจริงๆมันจะมีลักษณะบอกนะแต่ว่าอันนี้อลิสเปิดภาพรวมจะไม่ขอลงลึกแล้วกันนะคะเขาบอกว่าคิงถือถ้วยเนี่ยจะเป็นคนที่มีรูปร่างสูงโปร่งแล้วก็ผิวขาวตั้งแต่กำเนิดนะคะถ้าสมมติคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคิงถือถ้วยขึ้นมาเราก็มีไพ่เนี่ยหนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะกับหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยคู่จะให้การ support คุณนะหรือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ทำกิจการอะไรร่วมกันการค้าขายการลงทุนนะคะอยากจะทำอะไรร่วมกันในอนาคตก็ได้แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยหกไม้เท้าขึ้นมาอีกนะคะคือการที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะกิจการส่วนตัวร่วมกันนะคะคุณอาจจะมีการวางแผนในอนาคตบางอย่างเนี่ยร่วมกันไว้นะคะตั้งแต่ปีนี้นะคะลากยาวเป็นจนถึงปีหน้าก็ได้แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ยสองไม้เท้านะคะมันขึ้นมาอีกนะไพ่สองไม้เท้าอีกเรื่องนึงที่เด่นนะเรื่องเกี่ยวกับการย้ายไปอยู่ต่างประเทศค่ะนะคะส่วนใครที่กำลังรอวีซ่าอยู่เนี่ยโอ้ไพ่หลายใบนะคะมีเกณฑ์ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะหรือว่าใครที่ต้องการไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะหรือว่าผู้ร่วมงานเป็นชาวต่างชาติอะไรแบบนี้นะคะคุณมีเกณฑ์นั้นแล้วยิ่งดาวมฤตยูเนี่ยเล็งลัคนาราศีพิจิกอยู่เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้พบเจอกับคนแปลกๆนะคะคนแปลกๆในที่นี้หมายถึงว่าคนที่ต่างชาติต่างภาษาต่างสีผิวกันนะคะอะไรที่คุณไม่ได้พบเจอบางทีมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะคุณอาจจะได้พบเจอสิ่งสิ่งนั้น ลืมบอกอีกข้อหนึ่งนะคะ คิงถือถ้วยขึ้นมาเนี่ยชาวต่างชาติก็เด่น จริงๆนะไพ่ทุกสำรับนะคะ จะคนไทยคนต่างชาติได้หมดแหละ แต่ว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีลักษณะพิเศษของเขาไง เพราะบางคนบอกว่าไม่มีสเปคเป็นชาวต่างชาติเลยไม่ชอบนะคะ ไม่ถูกจริตเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเฉพาะของเขา เพราะฉะนั้นอลิสจำเป็นต้องพูดขึ้นมาเนี่ย อย่างไพ่ Hermit อย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นแบบฝรั่งไปเลยเนี่ยนะ แต่ว่าคิงถือถ้วยเนี่ยเขาบอกว่าจะเน้นแนวเอเชีย จีนเกาหลีสิงคโปร์ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ค่ะนะแล้วไพ่สามถ้วยเนี่ยขึ้นมาถึงสองใบนะคะไพ่ของการตั้งครรภ์มีบุตรได้ไพ่ของการได้พบเพื่อนใหม่ๆนะคะกิจกรรมใหม่ๆแล้วไปเป็นคนรักในอนาคตพัฒนานะคะไปเป็นคนรักในอนาคตเนี่ยเป็นไพ่ของ friendship นะคะไพ่ของมิตรภาพค่ะนะอลิสขอไพ่ Oracle นะคะห้าใบสุดท้ายให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างเยอะนะคะในปี หกแปด นี้นะ เพราะฉะนั้นเตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะนะ โอเค ขอห้าใบนะคะ อืม เป็นไพ่ของการศรัทธาขึ้นมาเนี่ย ไพ่ของการขยายครอบครัวนะคะ soulmate ก็ขึ้น อืม นะคะ ไพ่ joy แล้วใบสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่ release ขึ้นมานะคะคุณมีความเชื่อนะคะ สายมูหรือเปล่า หรือว่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปไหว้อะไรแบบนี้นะคะ คุณคุณอาจจะมีเกณฑ์จากการที่คุณได้อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ มันคือไพ่ของการศรัทธานะคะ หรือว่าชาวพิจิกเชื่อเรื่อง soulmate นะคะ destiny พรหมลิขิตอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะอลิสเชื่อนะนะคะ เป็นคู่กันแล้วมันย่อมไม่แคล้วกันนะ ต่อให้คุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะคะ จะอยู่ข้ามทวีปไปเลย หรือว่าคนละจังหวัดอะไรแบบเนี้ย คนมันเป็นคู่กันนะท้ายที่สุดมันก็ต้องมีโอกาสได้มาพบมาเจอเนี่ยไพ่ Fool ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกนะคะ Energy ขึ้นมาเนี่ย มันคือไพ่ของการเดินทางแล้วมาพบมาเจอใครบางคนนะคะ ก็คือ soulmate ของคุณนั่นเองนะ คือไพ่ใบนี้เลยค่ะ แล้วมันมีไพ่ของการขยายครอบครัวเนี่ยนะคะสำหรับบางคนนะอาจจะมีเกณฑ์ได้มีบุตรมีน้องมีการตั้งครรภ์หรือว่ามีการขยายครอบครัวมากยิ่งขึ้นก็คือมีคนเนี่ยมาอยู่กับคุณอีกหนึ่งคนนะคะ เป็นไพ่ของการแต่งงานได้นะเออไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ Joy นะคะไพ่ Joy ขึ้นมาแล้วมันมีไพ่ The Sun ขึ้นมาสองใบนี้นะ ความมีชีวิตชีวาค่ะ การที่คุณมี passion อะไรบางอย่างกับชีวิต แล้วมีความสุขกับชีวิตก็ได้นะ เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขให้กับตัวเองได้รักตัวเองได้นะคะ เชื่อว่ามันจะเป็นพลังงานบวกนะ แล้วดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆนะคะ เนื้อคู่ soulmate เข้ามาหาคุณ คุณจะต้องไล่พลังงานลบเนี่ย release นะคะ คือการปล่อย ปล่อยอดีตนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ผิดหวังนะคะ ความคิดลบๆก็ได้ ความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้ บางคนน่ะยึดกับมันมากๆนะจนมันเป็นพลังงานลบนะใครที่มีอลิเชียแบบนี้นะ ใครที่มีพลังงานลบเยอะๆกับตัวนะคะ จะคิดลบทำอะไรก็ลบไปหมดติดลบกับตัวเองเยอะๆนะเออฉันไม่ดีพอฉันไม่สวยพอฉันไม่หล่อพอหรอกแบบเนี้ย มันจะดึงดูดคนดีๆ พลังงานดีๆ เข้ามาหาตัวได้อย่างไรนะคะ วันนี้จบแล้วกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ขอบคุณค่ะ